เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวยบรรยากาศดี ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ขายเพียง 900,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านพร้อมที่ดิน 116 ตารางวา มีที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ได้อีกเยอะครับ สร้างบ้านได้อีกเป็นหลังเลยทีเดียว ด้านหน้าติดถนนในหมู่บ้านครับ เดินทางสะดวกถนนดีรถสวนกันได้สบาย ฝั่งตรงข้ามก็เป็นแปลงเกษตรครับ โปร่งโล่งสบายครับ ไม่แออัดไม่อึดอัด ใกล้กับวัดละหารไร่ด้วย ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงครับ ถูกต้องครบถ้วน แปลงนี้อยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูก่อนได้นะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ